ร้องหลวงพ่อชอุ้ม วัดตะเคียนเลื่อน เทพเจ้าแห่งต้นน้ำเจ้าพระยา เก้าสิบสองปี เกจิวาจาสิทธิ์เชี่ยวชาญรักษาโรค พระนักพัฒนาอนุรักษ์ วัฒนธรรมครับ นะองค์นี้นะองค์นี้ นะ นี่ นะวัดตะเคียนเลื่อนนะวัดตะเคียนเลื่อนอ่ะมาลงรายละเอียดกันหน่อยนะครับสำหรับองค์นี้นะสำหรับองค์นี้ นะ พระดีนะพระดีเกจิดังแห่งปากน้ำโพพระครูนะนิวิตวรคุณ หลวงพ่อชะอุ้มกตะสโลซึ่งชาวบ้านเรียกขานว่าหลวงพ่อชะอุ้ม สิริอายุ เก้าสิบสอง ปี เจ็ดสิบสอง พรรษา เจ้าวาดวัดตะเคียนเลื่อน ตำบลตะเคียนเลื่อน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ สมญานามเทพเจ้าแห่งต้นน้ำเจ้าพระยา ท่านเป็นศิษย์พุทธาคมสายตรงพระครูวิวาทธรรมขันธ์หลวงพ่อผู้ อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดตะเคียนเลื่อนยุคเดียวกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อชะอุ้มท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ที่บ้านเลขที่ สิบห้า หมู่ สอง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เป็นบุตรคนที่สามในจำนวนพี่น้อง หก คนของนายช้อน และนางน้อย นามสกุลสังเดช วัยเยาว์เรียนจบชั้นประถมปีที่สี่ที่โรงเรียนวัดตะเคียนเลื่อนปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เมื่ออายุ ยี่สิบ ปีได้เข้าอุปสมบทวันที่ ห้า กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ณ วัดตะเคียนเลื่อน โดยมีพระเทพคุณาภรณ์เมื่อครั้งเป็นพระครูนิทานโพธิวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอเมืองนครสวรรค์ วัดโพธารามเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายากตสาโร แล้วจำพรรษาและเรียนพระธรรมวินัยในสำนักวัดตะเคียนเลื่อน จนสำเร็จนักธรรมตรีในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และนักธรรมโทปีพศสองพันห้าร้อย ตอนแรกท่านตั้งใจว่าจะบวชเพียงพรรษาเดียวเท่านั้นตามประเพณี แต่ด้วยเส้นทางชีวิตสมณเพศมีแววเจริญรุ่ง หลวงปู่ดิษฐ์วัด ท่าสุข อยู่ที่อำเภอโกกพระผู้เป็นปู่โดยสายเลือดบอกให้อยู่ต่อจึงครองผ้ากาสาวพัสจนกระทั่งทุกวันนี้ ต่อมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าท่านก็ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดตะเคียนเลื่อน ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกเป็นเจ้าคณะตำบลตะเคียนเลื่อน ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเป็นพระอุปัชฌาย์ฉลองสมณศักดิ์พระครูนิวิตวรคุณ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกทางจังหวัดให้ย้ายท่านไปเป็นเจ้าอาวาสวัดจอมคีรีนาคพจน์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เป็นวัดที่ใหญ่กว่า แต่ท่านอยู่ได้ไม่นานชาวตำบลตะเคียนเลื่อนได้รวมตัวกันนิมนต์ให้กลับมาเป็นเจ้าวาดวัดตะเคียนเลื่อนอีกครั้งปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบได้รับพระราชทานเสาเสมาธรรมจักรจากสมเด็จพระเทพ สาขาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม หลวงพ่อชอุ่มเป็นพระเถระที่พรรษาสูงที่สุดรูปหนึ่งแห่งปากน้ำโพมีชื่อเสียงโด่งดังทั้งภาคเหนือลงไปถึงภาคใต้ เป็นพระนักพัฒนาและนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา อีกทั้งเป็นพระต้นแบบทางด้านงานอนุ นะงานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีลุ่มน้ำเจ้าพระยา อีกทั้งเป็นพระต้นแบบ ทางด้านการอนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมพิธีกรรมทางศาสนาโดยเฉพาะพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลท่านจะคุมงานการโยงสายสิญจน์ด้วยตนเองทุกขั้นตอน เพื่อให้ถูกต้องตามความเข้มขลัง แบบโบราณกาล ท่านได้อนุรักษ์วัฒนธรรมอย่างเช่น สลากพัดมะม่วงซึ่งสืบสานกันมาเป็น ศตวรรษ โดยในอดีต ตะเคียนเลื่อนเป็นแหล่งมะม่วง ถึงฤดูเก็บเกี่ยวมีการทำบุญด้วยการทำสลาก จับว่ารายได้ จะได้นำผลผลิตถวายพระสงฆ์รูปใดเป็นประเพณีถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังสืบสานวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชนแห่งลุ่มน้ำคือการแข่งเรือ ซึ่งในอดีตก่อนที่ท่านจะบวชในวัยหนุ่มเป็นช่างขุดเรือ โดยเอาไม้ตะเคียนทั้งต้นมาขุดเป็นเรือหมูและเรือมาด ปัจจุบันไม้ขนาดใหญ่อย่างนั้นไม่มีก็เอาไม้แผ่นมาต่อเรือ ทุกลำของวัดท่านจะวางแบบวางแนวในการต่อเรือเอง วัดตะเคียนเลื่อนจึงนับเป็นพิพิธภัณฑ์เรือแข่งมีเรือทั้งเก่าและใหม่หลายลำ บางลำซื้อมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนอุปนิสัยท่านเรียบง่ายสมถะไม่สะสมรักความสะอาดมีระเบียบเรียบร้อยเปี่ยมด้วยความเมตตาทั้งแก่คณะสงฆ์และญาติโยมหากไม่อาพาธก็จะปฏิบัติกิจสม่ำเสมอเริ่มจากเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทำวัดเช้าแผ่เมตตา ครองผ้าแล้วออกบิณฑบาตในเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที หลังฉันเช้าก็จะทำความสะอาดวัด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาฉันเพลกับพระลูกวัดบนศาลาทุกวัน จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะทำวัดเย็น ท่าน มีวาจาสิทธิ์พูดคำไหนมักเป็นไปตามนั้นหากใครถูกว่ากล่าวก็จะเป็นเช่นนั้นจึงทำให้ชาวบ้านเกรงกลัวกันมากด้วยเหตุนี้ท่านจึงพูดน้อยเน้นเนื้อหาสำคัญโดยท่านมักเน้นว่าปากพูดมากวอนให้เจ็บจมูกไปด้วยหมายถึงการพูดในสิ่งที่ไม่ควรจะพาเรื่องมาให้ นอกจากนี้ เสมือนท่านอย่างรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ อย่างเช่นก่อนวันหวยออกท่านมักจะพูดตัวเลขขึ้นมาลอยๆโดยไม่ได้สนใจว่าใครจะฟังหรือไม่ฟังแต่ลูกศิษย์บางคนก็ได้ยินแล้วเอาไปซื้อหวยถูกกันไปหลายงวดอย่างน่าแปลกใจ ท่านมีความเชี่ยวชาญในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บซึ่งท่านบอกว่าไม่เน้นการใช้วิชาอาคมอย่างใดแต่ใช้การสวดมนต์ขอบารมีพระรัตนตรัยคือ พระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์และขอบารมีครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพแปดองค์คือ หลวงปู่ภู่ หลวงปู่ดิษฐ์ พระครูนิโรธธรรมยุทธหลวงปู่อินวัดเกาะหงส์หลวงปู่วาดหลวงปู่เดิมวัดหนองโพพระเทพคุณาภรณ์ สมเด็จโตหลวงปู่ทวด หลวงพ่อชอุ้มท่านไม่เน้นการสร้างวัตถุมงคล เพื่อไม่เป็นการพาณิชย์จึงมีไม่มากรุ่น แต่พุทธคุณไม่ธรรมดา ด้วยนามเป็นมงคลคำว่าชะอุ้ม หรืออุ้มใน พลังหลายคนมีประสบการณ์ในด้าน แขวคลาดปลอดภัยเช่นเหรียญ รุ่นแรกปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ฉลองอายุครบเจ็ดสิบสองปีมีประสบการณ์ยิงไม่เข้า พระผงดวงเศรษฐีอุ้มทรัพย์เป็นพระผงอีกรุ่นที่มากด้วยประสบการณ์ ผู้ที่ใช้บูชาต่างทราบกันดีว่าครบเครื่องด้วยพุทธคุณรอบด้านโดดเด่นทั้งเรื่องเมตตาค้าขายโชคลาภแคล้วคลาดแม้แต่คงกระพันชาตรีก็มีด้วยนะครับหลวงพ่อชอุ้มวัด ตะเคียนเลื่อน เทพเจ้าแห่งต้นน้ำเจ้าพระยาครับ นะ นี่ครับนะหลวงพ่อชอุ่มอาจารย์ยอด นักเล่า นะเรื่องราวได้เคยเล่าไว้ใน YouTube มีคนติดตามกันเยอะทีเดียวนะครับนี่ฮะอาจารย์ยอดก็ได้ไปกราบขอพร หลวงพ่อชอุ่มด้วย เดี๋ยวผมคงได้มีโอกาสนะครับไปขอพรหลวงพ่อชอุ่มท่านได้ฟังเรื่องราวของหลวงพ่อชอุ่มแล้วนะท่านคงจะได้นะติดตามในวัดปฏิบัติของหลวงพ่อองค์นี้แล้ววัตถุมงคลที่จะมีออกมาในอนาคตอันใกล้นี้นะครับหลวงพ่อชอุ่มกตสาโร ปาฏิหาริย์โอสถทิพย์นะครับนี่ฮะ